ลุยกันต่อเลยนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับผมที่ฟิเซอร์ได้ร่างสมบูรณ์ไปนะครับ ซึ่งมันก็แปลงเองมันไม่ใช่เซลล์นะทุกคน โอเคมันเริ่ม ภารกิจใหม่กันเลยทีเดียว คือตอนเนี้ยพวกเบจิต้าใช่ไหมถ่วงเวลาให้โงกุลฟื้นพลังเสร็จนะ คือเอาง่ายๆพวกเนี้ยคือโงกุลมีพลังมากสุดไงก็ ต้องถ่วงเวลาให้ โงกุลเนี่ยฟื้นตัวเสร็จหลังจาก part ที่กินิวไปยึดร่างโงกุลนะแล้วก็โดนพวกตัวเองซ้อมนะฮะ นะคือฟิเซอร์กันเลย สู้กันเลย โอเคไม่ได้เล่นโงกุลนะทุกคน อาจจะพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางครับผม ปั๊บ ปั๊บปั๊บแต่ก็ฝีมือยังไม่ตกนะครับผมพลังคืนเต้า เตะเตะเตะโอ้ เก่งนี่ว่าทุกคน เตะดงอะไรนี้เตะดงเลยเตะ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  เตะเตะเตะ ต่อยภูเขาทะลุแล้วก็ มันอึดจังวะทุกคน ตัวอะไร อึดมาก คาเมฮาเม ฮะแม่ เตะเตะเตะจอยางมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ทุกคนแล้วก็เตะอีกทีหนึ่งเตะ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  เตะเตะเตะ ปั๊บ ปั๊บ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  เดี๋ยว โอ้โหไคโอเคนไม่ได้เด้อ จบเลยมันต่อคอมโบยาวเลยทุกคน ไคโอเคน เอ๊ะ อะไรวะทุกคน จะไคโอเคน ต่อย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 โอเคผมจะเอาจริงแล้วทุกคนจะไม่อ่อนข้อแล้วไม่งั้นแพ้แน่เลยเพราะมันเก่งอยู่พอสมควรเลยทุกคน ไคโอเคน ต่อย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  ต่อย เตะเฮ้ยเดี๋ยว ว่ายตายห้อง ทำไมนะฉันโดนจับ มันอึดกว่าเราอะทุกคน มันดูเหมือนเป็นข้ออ้างแต่ใช่มันคือข้ออ้าง โอเค แตกเป็นหนึ่งเหลืออีก หนึ่ง พลังงานหมดด้วยโอ้ยหมดเลยตอนนี้ ลบไงวะอ๋อลบอย่างงี้ โอเคนะทุกคน ว่ายังได้อยู่ ยังได้อยู่อ่ะเฮ้ย เตะอ่ะว้าว ฉันไม่ว้าวให้แกแบบ ง่ายๆหรอกนะ เดี๋ยว เกลียดท่านี้มาก เฮ้ยผมจะตายนะ เฮ้ยไม่รีบจบตายนะ เก่งอยู่นะเนี่ย <coughs> ไม่ได้อวยแต่มันเก่งจริงเว้ย ผมต้องรีบจบฮะไม่งั้น ได้ไปคุยกับล่าบอกม่วงแน่ๆ อยากจะแบบนี้อีกเลย ต้องเอาจริงซะแล้วฟรีเซอร์ ไม่ถึงผมจะเอาจริงแต่มันก็ได้แค่นี้ เฮ้ยเป็นไปได้ มันเป็นปลดตัวเลขที่ผมต้องใช้2โทเซียนในการสู้เลยเหรอเนี่ย น่ารำคาญชะมัด ตายซะ ฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์ นี่ไหนนี่ไหน คือ part ที่แล้วมันยังสู้ง่ายกว่านี้โชค นะแต่ part นี้ผมเสียโทเซียนเลยเหรอเนี่ย ว้าว เสียโทเซียนเลยเหรอ ทุกคนเป็นขนาดนั้นเลยแหละ ต่อยต่อยต่อย ต่อยเตะต่อยเตะต่อย ต่อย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  จะหนีเป็นไนฟรีเซอร์ ยะ ใครโอเคนะเฮ้จริง คาเมฮาเมฮะ เฮ้ย พระเจ้าแรงสี่เลยใช้ตัวเซียนไปอันหนึ่ง ก็เก่งจริงไงทุกคนผมไม่ได้หรอก เอาชนะเลิศเลย ไม่ละโงกุนนายยังไม่ชนะ <laughs> มันยังไม่ตาย ปิกโล หยุดฟิเซอร์ โงกุ ไม่ เอาละครับฉากในตำนานมาแล้ว ฉากในตำนานนะทุกคน ต่อไปก็ลูกของแกสินะ ไม่ให้อภัย ข้าไม่ให้อภัย ซูเปอร์ไซย่างั้นเลย What พ่อ โกฮังพาพิกโลหนีไป มันต้องแอคเสียงด้วยนะ โอ้ฮะพาพิกโลหนีไปเฮ้ยไม่เอากัน เรามาจบเกมกันเถอะฟรีเซอร์ คือ ซูเปอร์ไซย่าอะไรทีเดียวนะ คือการตายของโรลินเนี่ยกุลลินตอนเนี้ยคือมันเป็นจริงนะ คือถ้าโงกุลไม่ชนะที่ดาวนาเมกเนี่ยก็คือโง กุลลินตายจริงนะทุกคน เพราะว่าที่โลกมันก็ไม่มีดราก้อนบอลถูกไหม คือถ้าโงกุลแพ้เนี่ยคือกุลินตายแบบตายแล้วตายรับเลยนะทุกคน ก็เลยโกรธเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยทีเดียว ค่อยได้หน่อยค่อยสู้ง่ายหน่อยเพื่อน มาต่ออย่างนี้มันถึงจะสู้ง่าย ต่อยต่อยต่อย อย่า อย่า มีท่าอะไรบ้างนะท่าอะไรเด็ดๆบ้างทุกคน ผมลืมนะทุกคน อย่างว่าผมไม่ได้ดู ดาวนาเมกนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะลืมเป็น นิดหน่อยนะถึงไม่นิดหรอกเยอะเลย พลังขึ้น เตา มือเดียว โอ้โหสู้ง่ายอ่ะสู้ง่ายกว่าไม่ซูเปอร์ไซย่าเยอะเลย ทุกคน สู้ง่ายโคตรอ่ะ ปะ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  ปะปะปะ เอ้ยมันต้องแบบไหนสิ พลังขึ้นเตามือเดียว ปั๊บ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 เจาะยางเจาะยางไม่ได้ไม่เป็นไรวาร์ปก็ได้ เดี๋ยวเราโดนกลับแล้วเนี่ยเกือบละ อย่าพลังขึ้นต่อ ลบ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 เกือบ ถ้าเมื่อกี้โคตรอันตรายนะทุกคนมึงลดเยอะมากอะ ฟะ ปะปะ ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวว้าว นึกว่าจะพุ่งเข้ามาเสื้ออีกฟิเซอร์ เฮ้ย เดี๋ยวว้าไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลือเยอะ เตะลงเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ไปต่อด้วยเจาะยางแม่งไม่ได้ โอ้เกือบ โอ้ <laughs> หลบทัน หลบทันนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ได้เลย เพราะเรามาที่เกมกันต่อนะอย่าเพิ่งนอกเรื่อง นะผม เดี๋ยว ต่อยต่อยต่อยเตะเตะโอ้โหเดี๋ยว โดนล้ออีกแล้วเนี่ยอะไรกันน่า อะไรกันน่านี้น่ะ หลังขึ้นเตามือเดียวยกแขนขึ้นมาแม่ง ขอชาร์จพลังแบบเต็มๆได้ไหมฟิเซอร์ ขอชาร์จพลังแบบเต็มๆได้ไหมเพื่อน แม่งไม่ให้เราชาร์จเลยนี่ ลบนะเกือบละเกือบแล้วผม เกือบตาย ขอแบบเต็มเถอะ แต่ก็ได้ดูท่าไม่ตายคง พลังขึ้นต้องวาบเข้าหน้าและแม่งไม่โดน <laughs> ทำไม จบสวยๆหน่อยก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรจบแบบต่อยธรรมดาเนี่ย ไม่อยากให้จบสวยงั้นเหรอ ไม่เป็นไรฉันจัดให้ อยากได้ท่านี้ทุกคน คิดว่าได้ไหม พลังโคตรโคตร รุนแรง super super แพ้เนี่ย ไม่เก่งท่านี้เลยนะทุกคน จบเถอะเสียเวลามากแล้วเนี่ย ฟีเซอร์ ทั้งคืนเตามือเดียว น่ะจบสวยนะ มันต้องแรง A แล้วมันต้องอย่างงี้ <laughs> ต้องแรง A แล้วทุกคน ยังไม่ตายอีกเลย Full power.